ลูกร้องลั่นบ้านจนหน้าแดงก่ำร้องยาวนานไม่มีท่าทีจะหยุดง่ายๆ หรือเรากำลังเจอกับอาการโคลิค มาดูวิธีรับมือกันค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เติมกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้เจ้าตัวเล็กไม่ดื้อไม่ซน สุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยค่ะ ภาวะโคลิค หรือที่หลายครอบครัวมักจะเรียกว่าเด็กเห็นผี เพราะอาการนี้ทารกจะร้องไห้อย่างยาวนานติดต่อกัน 3 ชั่วโมงต่อวัน และเกิดขึ้นมากกว่า 3 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ โดยที่เราไม่สามารถปลอบให้ลูกหยุดร้องได้ อาการนี้เกิดขึ้นเพราะมีความผิดปกติในร่างกายทารก ทำให้ลูกของเราไม่สบายตัว และร้องไห้อย่างหนักหน่วง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการเห็นผีค่ะ เรามาดูสาเหตุของอาการนี้กันค่ะ สาเหตุของภาวะโคลิค ภาวะโคลิคในเด็กเล็ก อาการของทารกจะร้องไห้จนหน้าเปลี่ยนเป็นสีแดง ขาขดขึ้นมาถึงหน้าท้องและกำมือแน่น ท้องมีความแข็งและบวม นี่คือลักษณะของอาการโคลิคค่ะ โดยเกิดขึ้นจาก สาเหตุที่ 1 อาการกรดไหลย้อน เพราะทารกแรกเกิดหูรูดกระเพาะอาหารส่วนปลายยังทำงานได้ไม่เต็มที่ จึงทำให้เกิดอาการอาหารไหลย้อนกลับขึ้นมา และมีอาการจุกแสบช่วงอกค่ะ สาเหตุที่ 2 กลืนอากาศ เกิดขึ้นได้ทั้งการกินนมจากเต้าและการกินนมจากขวดค่ะ ถ้าคุณแม่ไม่ได้จัดท่าทารกให้กินนมในท่าที่ถูกต้องจะทำให้ลูกดูดอากาศแทนน้ำนม รวมไปถึงรูของจุกดูดนม ถ้าเล็กจนเกินไปจะทำให้ลูกใช้แรงดูดสูง แล้วอาจดูดกลืนอากาศภายนอกเข้าไปด้วยค่ะ สาเหตุที่ 3 แพ้โปรตีนในนม อาการแพ้นมวัวมักจะเกิดขึ้นกับทารกที่กินนมจากขวด หรือกินนมแบบผงค่ะ โดยส่วนมากทำจากนมวัว ทำให้เกิดอาการแพ้ และเป็นท้องอืดปวดท้องได้ สาเหตุที่ 4 กินนมมากจนเกินไป ปริมาณการให้นมนั้นสำคัญมากค่ะ ถ้าให้มากจนเกินไปจะทำให้กระเพาะของลูกทำงานหนัก จนเกิดอาการอาเจียนตามมา ซึ่งนำมาสู่อาการปวดท้องได้อีกด้วย วิธีรับมือกับภาวะโคลิคในทารก แม้ว่าปัจจุบันยังไม่มีวิธีรักษาภาวะนี้ที่หายขาด แต่คุณพ่อคุณแม่สามารถบรรเทาอาการนี้ให้ลูกเราได้ค่ะ เริ่มจากจับลูกเรอหรือผายลมทุกครั้งหลังกินนม เพื่อลดอาการท้องอืดให้ทารก ถ้าสำหรับลูกที่ฝึกกินนมผงต้องระวังเรื่องการผสมให้ดีนะคะ ควรให้นมผงที่ละลายเข้าที่กับน้ำสนิท ไม่อย่างนั้นฟองอากาศที่เกิดจากนมผงที่ไม่ละลาย จะเข้าไปทำให้ทารกท้องอืดและปวดท้องได้
Okay.
ที่สำคัญปริมาณน้ำนมแต่ละวันต้องเหมาะสมตามน้ำหนักและอายุของลูก ไม่ควรให้มากจนเกินไปค่ะ โดยปกติอาการโคลิคจะค่อยๆหายไปเมื่อทารกเติบโตขึ้นค่ะ โดยเฉลี่ยประมาณ 3-4 เดือน การร้องไห้จะลดลงไปเรื่อยๆ ระมัดระวังเรื่องปริมาณนม และอย่าลืมอุ้มทารกเรอทุกครั้งหลังกินนมนะคะ พัฒนาการของลูกพ่อแม่มีบทบาทมากที่สุด
อย่าลืมกด subscribe ปุ่มตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลก่อน ลูกสุขภาพแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย